สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ ยานพาหนะของเรามีอะไรบ้างคะเด็กๆ อ๋อใช่ค่ะ มีรถยนต์ มีมอเตอร์ไซค์ มีจักรยาน เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เราต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรา และเวลาเราอยู่ในรถยนต์ไปไหนกับคุณพ่อคุณแม่ เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ วันนี้ครูขานมีเพลงเกี่ยวกับยานพาหนะให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง
อย่าลืมกดติดตามช่องห้องเรียนครูน้อยด้วยนะคะ
เด็กๆทำใบงานนะคะ ในการระบายสีรูปภาพยานพาหนะโยงเส้นจับคู่ยานพาหนะและถนนนะคะ แล้วก็ระบายสีการใส่หมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ตัวเลขคู่กับยานพาหนะนะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะนะคะ เด็กๆฟังเพลงจากยานพาหนะเสร็จแล้ว อย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วเรามาเจอกันอาทิตย์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย